ดันจนท้อหรือช่องสามหมดความสามารถทุ่มเทจนสุดตัวหาพระเอกหน้าใหม่หรือมีดีแค่หน้าตาปั้นแค่ไหนทำยังไงก็ไม่ดังถูกจับตามองอย่างหนักในช่วงหลายปีที่ผ่านมาสำหรับช่องน้อยสีที่มักจะมีผลงานละครออกมาให้เราได้ชมอยู่บ่อยๆแต่เรตติ้งก็ไม่ได้เปรี้ยงเท่าที่ควรแถมยังคงใช้พระเอกนางเอกหน้าเดิมๆไม่เปิดโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่โชว์ศักยภาพเท่าที่ควรแต่พอได้ปล่อยให้ถึงมือรุ่นใหม่ก็ไม่สามารถปั้นให้ดังได้อย่างใจหวังวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับห้าพระเอกที่ปั้นแค่ไหนก็ไม่ดังและแทบไม่มีผลงานละครที่ทำให้แฟนๆจำหน้าได้เริ่มต้นด้วยพระเอกหน้าหล่อที่มีผลงานละครให้เราได้ชมอยู่เรื่อยๆและแต่ละเรื่องนั้นก็ทำให้เขาได้ถูกมองว่ามีพัฒนาที่ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ที่น่าแปลกคือไม่ว่าจะดีแค่ไหนละครเรื่องที่เขาเล่นก็ไม่ได้ดังเปรี้ยงจนทำให้เขาสามารถกลายเป็นเบอร์ต้นๆของช่องได้เสียทีซึ่งหนุ่มคนนั้นคือหนุ่มกระทิง ขุนณรงค์นั่นเองถึงยังไงต้องตามกันต่อค่ะว่าเขาจะสามารถขึ้นแท่นพระเอกเบอร์หนึ่งของช่องได้ไหมคนที่สอง ภณ ณวัฒน์แม้พระเอกหนุ่มจะมีหน้าตาเป็นใบเบิกทางให้เข้าสู่วงการบันเทิงได้อย่างง่ายดายแต่แค่หน้าตาคงไม่พอที่จะทำให้พลกลายเป็นคลื่นลูกใหม่และถูกผลักดันให้เป็นพระเอกรุ่นใหม่ของช่องสามได้เพราะหน้าตาดีก็ต้องมีฝีมือด้วยถึงจะได้รับโอกาสที่หลายๆคนอยากจะได้นี้เจ้าตัวจึงไม่เคยคิดที่จะหยุดพัฒนาฝีมือตัวเองเพื่อให้ทุกคนได้เห็นถึงความเต็มที่กับอาชีพที่เขาได้เลือกแล้วเพราะความตั้งใจและมุ่งมั่นนี้จึงทำให้พลถูกจับตามองว่าเขาจะสามารถพาตัวเองไปไกลได้แค่ไหนในเส้นทางของการเป็นพระเอกช่องสามคนที่สาม ไอซ์ ภาณุวัฒน์สำหรับพระเอกหนุ่มคนนี้ถือว่าเป็นคลื่นลูกใหม่ของช่องที่ได้ดันสุดตัวและได้ป้อนงานละครเรื่อยๆแม้จะไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตาเขาผ่านหน้าจอทีวีบ่อยสักเท่าไหร่แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าหน้าตาความหล่อเหลานั้นไม่เป็นสองรองใครแต่น่าแปลกใจอีกแล้วว่าหล่อขนาดนี้ทำไมถึงไม่ได้ถูกดันให้เป็นพระเอกนำละครเรื่องใดเสียทีแบบนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเสียดายของคนที่สี่มาสู่โลดแล่นในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานสำหรับพระเอกหนุ่มหน้าตี๋ที่ทั้งหล่อและดูผู้ดีมากๆสำหรับหนุ่มมาสุที่ตอนนี้ก็ได้สร้างชื่อจนสามารถเรียกตัวเองได้ว่าเป็นพระเอกช่องสามที่หลายคนรู้จักและคิดถึงเป็นอันดับแรกๆแต่ไม่วายก็ยังไม่เคยสร้างผลงานที่ดังเปรี้ยงมากพอที่จะทำให้แฟนละครจำหน้าของพระเอกหนุ่มคนนี้ได้ขึ้นใจว่าเขาคือพระเอกที่ทำให้ละครช่องสามได้เรตติ้งสูงที่สุดเสียทีแต่ก็เรียกได้ว่าหนุ่มมาสุเป็นไม้เด็ดของช่องเพราะไม่ว่าจะไม่ดังเปรี้ยงแต่ก็มีฝีมือดีมากๆค่ะ คนสุดท้ายพระเอกหนุ่มเจมส์มา หลายคนคงไม่เชื่อว่าหนุ่มเจมส์มาเป็นหนึ่งในพระเอกที่ดันและไม่ดังของช่องสาม เพราะหลังจากที่เจ้าตัวได้รับบทคุณชายรณพีหนุ่มเจมส์ก็ได้มีโอกาสเป็นพระเอกมาโดยตลอด และได้เล่นละครหลายเรื่องมากๆ แต่ละครที่เล่นเรื่องถัดมาไม่เป็นที่นิยมและไม่เปรี้ยงเลยแม้แต่น้อย งานนี้แฟนละครต้องพากันสงสัยแล้วล่ะค่ะว่าดาราช่องสามหล่อๆทุกท่าน แต่เพราะอะไรเรตติ้งถึงสู้ละครช่องเจ็ดไม่ได้เสียทีน่าสงสัยมากค่ะ